หยาดทิพย์รีวิวพาลูกสาวฉีดวัคซีนครั้งแรกคุณแม่สวยคุณลูกน่ารักสำหรับนางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปาลที่ตอนนี้ไม่บอกก็รู้ว่าเห่อลูกสาวมากแค่ไหนและนานๆครั้งจะได้พาน้องเมย่าออกมานอกบ้านแม่ใหญ่ก็เลยรีวิวกับการพาลูกสาวไปฉีดวัคซีนครั้งแรกซึ่งหยาดทิพย์ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าคุณหมอชมด้วยและได้บอกว่าตัวเลขน้ำหนักส่วนสูงลูกสาวไว้ด้วยฉีดวัคซีนครั้งแรกร้องไหมไม่เหลือร้องดังเลยค่ะแต่แป๊บๆก็กลับมานิ่งเหมือนเดิมวันนี้คุณหมอชมหนูน้ำหนักขึ้นดีมากหนัก 3.8 กิโลกรัมสูง 51 เซนติเมตรแล้วค่ะเป็นโมเมนต์แม่ลูกที่รู้เลยว่าหยาดทิพย์มีความสุขมากแค่ไหนอะไรตอนนี้ก็ให้ลูกไปหมดทั้งเวลาและความรักและคอมเมนต์ที่มีคนชมความน่ารักน่าชังของลูกสาวและคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยไม่เปลี่ยนกลับมาหุ่นเป๊ะเข้าที่เร็วมากขอขอบคุณภาพหยาดทิพย์น้องเมย่าภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ